Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง
สวัสดีคุณผู้ชมและนี่ก็คือ Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไงนะฮะพี่โอวันนี้เรามีอะไรมาให้คุณผู้ชมดูกัน
บูมป้ายราคาก็ยังไม่เอาออกเลยทุเรศว่ะ วันนี้นะครับคุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูฟังก์ชันของห้องน้ำนะครับ
จริงด้วย
คือห้องน้ำปกติเราก็จะเข้าทีละคนใช่ไหมฮะแต่ห้องน้ำในคอนโดมิเนียมโดยเฉพาะคอนโดมิเนียมแบบที่แบบ
อืม
two bedroom เงี้ย
อืม
อยู่อาศัยกัน สองสาม คนอย่างเงี้ยครับ
บางทีมีห้องน้ำเดียว
ใช่ซึ่งบางทีมันไม่สะดวกนะในการใช้งานแบบเร่งรีบหรือมีความจำเป็นต้องใช้จริงๆอย่างเงี้ยนะครับ
เออใช่ตื่นมาแล้วมันปวดฉี่ทำไง
ดังนั้นเนี่ย ใช่ดังนั้นเนี่ยการ apply ปรับปรุงดัดแปลง ให้ห้องน้ำมันสามารถใช้งานพร้อมกันได้หลายๆคนจึงเป็นความจำเป็นอันหนึ่งเหมือนกันสำหรับห้อง
อืมห้องน้ำอันนี้ใช้ได้หลายคนพี่จะบอกว่างั้น
two bedroom ใช้ได้หลายคนใช้ได้ สองถึงสาม คนเดี๋ยวเราลองใช้ให้ดูคุณผู้ชมดูไหม
อ่ะ
เริ่มต้นจากเราเดินเข้ามาในห้องน้ำนะคุณผู้ชมล้างนมล้างหน้าอะไรอย่างนี้เสร็จแล้วอีกคนนึงจะเดินเข้ามาใช้เหมือนกัน
เพิ่งตื่นนอนอ่ะผมเพิ่งตื่นนอน
อาจจะล้างหน้าโอเคผมก็เข้าไปอาบน้ำข้างในนี้ครับคุณผู้ชม
ผมก็เพิ่งตื่นนอนผมก็หยิบแปรงสีฟันขึ้นมานะคุณผู้ชมก็แปรงฟันไป
ส่วนผมอาบน้ำอยู่ในนี้นะฮะคุณผู้ชมก็อาบน้ำไปอาบไปอาบไปอาบเสร็จปุ๊บโอเค
ผมแปรงฟันเสร็จพอดี
ก็จะเข้าห้องน้ำอ่าผมก็เข้าส้วมน้ำเข้าส้วมตรงนี้นะครับเข้าห้องน้ำเข้าอะไรไปปุ๊บ
ผมก็เลยมาเข้าห้องน้ำ
ปุ๊บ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 เข้าเสร็จปุ๊บผมออกมาผมก็ โกนหนวดทำนู่นทำนี่ทำอะไรไปโกนหนวดโกนอะไรไปก็สามารถใช้ห้องน้ำพร้อมกันได้ในหลายๆกิจกรรมได้หลายๆคนนะครับ
สมมุติว่าผมอาบน้ำเสร็จแล้ว
พอโกนหนวดเสร็จนะครับคุณผู้ชมผมก็เข้าไปอาบน้ำต่อนะครับ
จะเข้าไปอาบน้ำอีกทำไมอีกรอบหนึ่ง
เอาเมื่อกี้โกนหนวดแล้วมันร้อน
เฮ้ย
นะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ทำให้มันสามารถใช้งานได้พร้อมกันหลายคนเนื่องจากแค่ใส่
เออ
ประตู
ประตู
ใช่ประตูเข้าไปแค่นี้เองก็มีประตูกั้นเป็นสัดส่วน
ซึ่งมันจะเป็นประตูแบบเอ่อทึบหน่อยนะคุณผู้ชมเป็นกระจกขุ่นๆ
ใช่ ใช่ก็สร้าง privacy ได้แต่วัสดุเราไม่ต้องพูดถึงเราสามารถดัดแปลงใช้วัสดุอะไรที่เราต้องการก็ได้
แล้วห้องน้ำอย่างนี้ทุกห้องสมมติผมทำผมเป็นคนสร้างคอนโดผมทำห้อง
อืม
two bedroom แล้วก็ทำให้ห้องน้ำเป็นอย่างนี้หมดเลยสิ
มันมีจุดที่ต้อง concern ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งก็คือเรื่องขนาดของห้องบูม
อื
เพราะว่าห้องที่ทำแบบนี้ได้ต้องมีระยะเปิดประตูต้องมีระยะของห้องต่างๆพอสมควร
ม แปลว่าขนาดห้องน้ำต้องใหญ่หน่อย
ต้องใหญ่พอสมควรถึงจะทำได้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าพอทำแล้วเนี่ยมันใช้งานพร้อมๆกันได้เนี่ยมันก็สามารถทำให้ไม่จำเป็นต้องมีห้องน้ำสองห้องก็ได้
อืม
ดังนั้นห้อง two bedroom ลักษณะแบบนี้ก็สามารถทำให้อยู่ในขนาดห้องแค่ประมาณสี่สิบกว่าห้าสิบกว่าตารางเมตรก็ได้เช่นเดียวกัน
เพราะว่ามีห้องน้ำเดียวแต่ใช้ได้หลายคน
ใช่ครับ ถูกต้องครับคุณผู้ชมซึ่งมันก็ใช้งานได้นะในเวลาจำเป็นจริงๆ
ครับผมคุณผู้ชมและนั่นก็คือ Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง
Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง